เอาเข้ามาในสภาบอกกำลังจะช่วยประชาชนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว มาชุมนุมมาประท้วง แล้วถึงเวลามาเข้ากรรมาธิการเอาเกินหลักการ
ไม่ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ผ่านวาระสามในสภาผู้แทนราษฎรวันไหน นั่นคือวันที่เราจะลุกขึ้นทั่วประเทศ
ทันทีที่คณะกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเสียงข้างมาก มีมติหักดิบ เดินหน้าแก้ไขเนื้อหาร่างกฎหมายแบบสุดซอย ด้วยการเพิ่มเนื้อหาในระดับแกนนำและผู้สั่งการ รวมถึงผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์รัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับอานิสงส์จากกฎหมายฉบับนี้ทั้งหมด ได้ถูกนำไปขยายความจากกลุ่มการเมืองฟากตรงข้ามรัฐบาล และประกาศนัดรวมพลครั้งใหญ่ คัดค้านอย่างเต็มที่ เพราะหากกฎหมายผ่านการพิจารณาอาจนำไปสู่การช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี แต่ในฟากฝั่งแกนนำพรรคเพื่อไทย อย่างนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ กลับเห็นว่ากฎหมายดังกล่าว จะเป็นการเซตศูนย์การเมืองไทย ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างความสมานฉันท์ของทุกฝ่าย ซึ่งไม่ใช่เพียงพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่จะได้รับประโยชน์ แต่จะเป็นคนทุกกลุ่มที่เคยมีความขัดแย้งซึ่งกันและกัน
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราไม่คิดถึงว่ามาตั้งต้นกันใหม่ เพื่อพาประเทศของเราเดินไปข้างหน้าเนี่ย มันก็คง ก็คงจะ ไม่มีโอกาสอีกแล้วล่ะหรือว่าโอกาสก็มีน้อยจำทีนะถ้ามามองคิดถึงคนนั้นคนนี้ แต่ความคิดถึงคนนั้นคนนี้เนี่ยมันไม่ใช่คนฝ่ายเดียวนะ ถ้าเป็นก็เป็นได้แก่คนทุกฝ่ายไม่ใช่ฝ่ายเดียวเพราะงั้นผมก็อยากให้ว่า คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมคิดถึงอนาคตของชาติ และคิดถึงความสงบสุขความร่มเย็นเป็นสุขของบ้านเมืองก็อยากให้ช่วยกันคิดดูว่าสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ที่สุด
แกนนำพรรคเพื่อไทยเชื่อว่ากฎหมายนิรโทษกรรมที่กำลังจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร จะไม่ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาล แม้ฝ่ายตรงข้ามพยายามชี้ให้เห็นว่ากฎหมายฉบับนี้อาจนำไปสู่การคืนเงินให้กับพันตำรวจโททักษิณ แต่ได้พิจารณาเนื้อหาที่ชัดเจนแล้ว กฎหมายดังกล่าวไม่ได้นิรโทษกรรมให้กับผู้ที่ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตในเหตุการณ์ทางการเมือง
ที่ได้ประโยชน์เนี่ยผมเราไม่ได้มองว่าทำประโยชน์ให้ท่านนะ เราทำให้กับบ้านเมืองเพื่อให้กับคือความสงบสงบสุขคือนิรโทษทุกสถานการณ์ไง สถานการณ์ไม่ใช่มีแต่ท่านทักษิณมันมีทุกสถานการณ์ทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมา เจ็ดแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ บางทีก็มีการไปพูดซะผมคิดว่าก็เกินเลยจากความเป็นจริงนะ พูดไปถึงขนาดว่าเออนายกทักษิณจะได้รับเงินคืน สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านหรือ หกพัน ล้านอะไรเนี่ยนะอะไรต่ออะไรเนี่ย อันนั้นมันยิ่งเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เลยนะถ้าเท่าที่ผมมอง ดูในคำแปรยติที่เขาทำเนี่ยนะเพราะอะไร เพราะว่า พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนี้เนี่ย มันไม่ใช่พรบการเงิน
หากมองเจตนารมณ์ในการนำเสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่ต้น กฎหมายฉบับดังกล่าว พรรคเพื่อไทยคาดหวังให้ประชาชนทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาทางการเมืองตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา ได้ประโยชน์จากกฎหมายฉบับนี้ พร้อมให้อภัยและยุติความขัดแย้งจากปัญหาทางการเมืองที่เกิดขึ้น ซึ่งก่อนที่ทุกอย่างจะเริ่มต้นได้ ผู้ที่เห็นต่างต้องลดอคติและเปิดใจกว้าง มองถึงประโยชน์ส่วนรวมที่ได้ มากกว่าการยึดติดกับตัวบุคคล และมองเป็นศัตรูที่ไม่มีวันจะให้อภัยกันได้ ณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ NBT News Focus